แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีวันสถาปนาของกรมทหารพรานที่ 26 ครบรอบปีที่ 40 ค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ พลโทอดุลย์บุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีวันสถาปนากรมทหารพรานที่ 26 ครบรอบปีที่ 40 โดยมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลของหน่วยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ พร้อมมอบเครื่องหมายทหารพรานกิตติมศักดิ์ให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับหน่วย และพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรกำลังพลของหน่วยค่ะ สำหรับกรมทหารพรานที่ 26 เป็นหนึ่งในกองกำลังของกองทัพภาคที่ 2 ที่ดูแลพื้นที่ตามแนวชายแดนด้านจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์และศรีสะเกษจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ตามแนวคิดที่กำหนดไว้ว่าทหารพรานคืออาสาของประชาชน หรือเรียกว่านักรบประชาชนค่ะ มีวัตถุประสงค์การจัดตั้งเพื่อต่อสู้กับกองโจรพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และขับไล่กองโจรลงจากที่มั่นบนภูเขาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นแนวคิดของพลเอกชวลิตยงใจยุทธในขณะนั้น ปัจจุบันมีพันเอกทีเพิ่มผลเป็นผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 26 ค่ะ